กับเราเดียว
โอเคค่ะ ก็ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ก็ทำทุกอย่างเพื่อที่ไปถึงจุดนั้น สิ่งที่คุณได้มามันไม่ใช่สิ่งที่ คุณ ฝันหา เป็นสิ่งที่คุณ work for it และ you deserve it you worth it ค่ะ
ใช้เวลาในค้นหาคุณค่าในตัวเองนานไหมสำหรับโยเกิร์ต
ก็ตลอดชีวิตเนาะ <laughs> แต่ก็ตลอดชีวิตว่าระหว่างทางมันก็คือการสะสมประสบการณ์ชีวิตคือการค้นหาตัวเอง จะช้าหรือเร็ว ถ้าสุดท้ายคุณสามารถค้นหาตัวเองเจอ นั่นก็คือเจอ
สิ่งที่ค้นพบมันทำให้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างโยเกิร์ต
ฮะ <laughs>
สิ่งที่ค้นพบมันทำให้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างกับการเห็นคุณค่าในตัวเอง
อ่ะโอเคโอเค ทุกเรื่องราวในชีวิตไม่ว่ามันจะเป็นบทเรียนสำหรับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยโยว่าทุกๆอย่างทุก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 บทเรียนอ่ะ
อะฮะต่อได้เลยต่อได้เลยต่อเลย
เออ มัน เขาเรียกว่าอะไรนะทำให้เราเป็นเราจนถึงทุกวันนี้ บางก้าวมันอาจจะเดินผิด บางก้าวมันอาจจะเดินถูก แต่ทุกประสบการณ์ค่ะทำให้เราเป็นเราในทุกวันที่ดีขึ้น
เวอร์ชันของโยเกิร์ตในทุกวันนี้คือเวอร์ชันที่สมบูรณ์แบบที่สุดของโยเกิร์ตหรือยังคะ
รู้สึกว่าในทุกๆวันเนี่ย เราไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอกเราพยายามทำตัวที่เหมือน น้ำไม่เต็มแก้ว เพื่อที่จะ รอรับสิ่งใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ เพื่อให้เราเป็นเราที่ดีขึ้นในทุกๆวัน
ความมั่นใจความรู้จักที่จะค้นหาตัวเองอยู่เสมอๆมันเพิ่มโอกาสในการเข้าหายังไงบ้างคะโยเกิร์ต
ความมั่นใจใช่ไหมคะ ขอคำถามอีกที
ความมั่นใจต่างๆสิ่งที่เราจะพยายามค้นหาต่างๆเนี่ยค่ะมันเพิ่มโอกาสเข้ามาในชีวิตของโยเกิร์ตยังไงบ้าง
โยว่าการที่เราจะ ทำให้เรามั่นใจเนี่ย เราต้องรักตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง แล้วเราก็จะมีความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งพอยูมั่นใจเนี่ยยูไปที่ไหนเนี่ยยูจะทำทุกอย่างด้วยความเต็มที่ เต็มที่กับมันแล้วโยรู้สึกว่าถ้าคนภายนอกมองเห็นว่าเราเต็มที่แล้วเนี่ย แน่นอนโอกาสมันมาถึงอยู่แล้ว
หลังจากที่มันมีข่าวอะไรก็แล้วแต่ผ่านมาคนจะชื่นชมโยเกิร์ตในเวอร์ชันของความมั่นใจความเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งตลอดเวลา มันได้ด้วยอะไรอะโยเกิร์ต
จริงๆก็ไม่ได้แข็งแกร่งตลอดเวลาหรอก มันมีบางวันที่เราไม่ได้แข็งแกร่งเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ชีวิตคนเรามันก็ต้องไปต่อ เราก็ต้องดึงความแข็งแกร่งของตัวเราออกมาให้ได้ และเราต้องไปต่อให้ได้
วันที่อ่อนแอเรา push ตัวเองยังไงโยเกิร์ต
คือมันมีบางวันที่อ่อนแอ ถ้าวันไหนอยากอ่อนแอ เราก็ปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอไปเลยก็ได้ ก็เอาแบบให้สุดๆไปเลย แล้วโยก็จะบอกตัวเองว่าโอเค ถ้าวันนี้อยากอ่อนแออยากล้ม เอาให้สุดๆไปเลยนะ พรุ่งนี้ เอาใหม่ แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องไม่ใช่แบบนี้
ทุกวันนี้ชีวิตสาวโสดเป็นไงบ้างคะ
โอเคค่ะ โอเค
เป็นไง
มีวันที่ดีบ้าง มีวันที่ไม่ดีบ้าง แต่ว่าโดยรวมก็คือโอเค
สิ่งที่ไม่ดีคืออะไรอะคะโยเกิร์ต
หลังจากที่โสดมาแล้วเป็นไงบ้างโยเกิร์ตมันความเป็นตัวของตัวเองหรือว่าการได้ทำอะไรที่แบบเป็นตัวตัวเองได้มันเพิ่มขึ้นไหมหรือว่ายังไง
ก็มีความ พยายามค้นหาความสุขในตัวเอง ค้นหาความสุขในกับสิ่งในทุกๆวันที่ทำ
โดยรวมก็คือไม่มีน้ำตาแล้วเนาะพี่โย
อย่างที่บอกมันก็มีวันที่ดีบ้างมีวันที่ไม่ดีบ้างบางทีมันมีอะไรเข้ามากระทบเราหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นคนเป็นมนุษย์อะเนาะมันก็รู้สึก
แต่มัน
อย่างที่บอกว่าถ้าวันไหนรู้สึกไม่ดีเดี๋ยวตอนไหนรู้สึกไม่ดีก็ปล่อยอยากปล่อยก็ปล่อยให้อารมณ์ตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้นมันพาไปแต่ก็จะบอกตัวเองทุกครั้งว่า เอาวันแค่นี้พอนะพรุ่งนี้ต้องไม่ใช่แบบนี้
สิ่งที่ทำให้โยยังคงมีน้ำตามันคงเป็นเรื่อง
แล้วมีหนุ่มๆเข้ามาบ้างหรือยังครับ
เรื่องความรักเป็นไงบ้างยัง
ในอดีตหรือว่าเป็นเรื่องอนาคตหรือเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยโย
เอ้ย
บางทีมันเป็นความทรงจำเนาะพวกความทรงจำอะไรอย่างเงี้ย ที่ดีที่มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบบางทีมันมากระทบเราอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องความรักเป็นไงฮะเปิดใจบ้างยังฮะหรือว่ายังแบบว่า
มีหนุ่มๆเข้ามาบ้างไหมครับตอนนี้
ยังเก็บอยู่ยัง
ก่อนอันนี้พี่โยบอกว่า มีเข้ามาแต่เพื่อนบอกไม่ให้เปิดอะไรอย่างเงี้ยถ้ามาตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
เรื่องหัวใจเป็นไงบ้างตอนนี้เรื่องหัวใจเป็น
เอามีแล้ว
อะไรนะ
ไงบ้างเรื่องหัวใจเป็นไงบ้าง
มียัง
มีหนุ่มเข้ามายัง
แข็งแรงหรือยัง
หัวใจเหรอคะก็ยังไม่แข็งแรง 100% ค่ะ
โอเค
พร้อมจะเปิดรับคนอื่นหรือยัง
อีกแป๊บหนึ่งแล้วกันอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
อ่า ก็ไม่ถึงขั้นว่าเข็ดกับความรักแล้วแบบเอาไม่เอาแล้ว
ไม่ได้เหตุไม่ได้ปิดกั้นถ้ามันจะมาก็มา
แต่ตอนนี้คือยังไม่พร้อม100%
อีกแป๊บหนึ่งคิดว่าอีกแป๊บหนึ่งขอจัดการชีวิตตัวเองอีกแป๊บหนึ่ง
อีกแป๊บ คำว่าแป๊บนึงมันมีระยะพอจะบอกได้ไหมว่า
พรุ่งนี้
เอา
อันนี้มุกอันนี้มุกหรือเรื่องจริงพี่โย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
โอเค เออ
ชอบ
พาดหัวแล้วพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
แต่จริง
พรุ่งนี้กี่โมง
แต่หลายคนลุ้นให้พี่โยแบบว่า
เออ move on ไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มี คนมาดูแลที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยพี่โย
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ช่วยกันลุ้นอย่างที่บอกว่าไม่ได้ปิดถ้ามันจะมาก็มาไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่าช่วงนี้ส่วนใหญ่ชีวิตก็ยุ่งกับเกี่ยวกับจัดการชีวิตตัวเองอีกขอให้มันลงตัวอีกแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้
ค่ะ อ่า
enjoy ความโสดของเราได้เต็มที่
อ่า
มีเข้ามาจีบหรือว่าถูกแนะนำบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
หรือเพราะว่าเราปิดหรือเปล่า
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด
อา
แต่ว่ายัง
ไม่รู้ว่าเรียกจีบหรือไม่จีบ
อา
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
แสดงว่ามีเข้ามาละสิ
พูดเล่นพูดเล่น
เห็นละ
<laughs>
เห็นล่าสุดเห็นคอมเมนต์ของคุณลิซ่า
อ่า
อ๋อ
เรื่องชุดว่ายน้ำนี่คือยังไงฮะ
อ๋อ อ๋อจริงๆโยให้เป็นของขวัญวันเกิดน้องวันที่โยไปงานวันเกิดน้องอะไรอย่างเงี้ยตั้งใจทำให้เขาเป็นสีพิเศษแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะเอามาใส่ลงถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบดีใจอ่ะดีใจที่เขาชอบดีใจที่เขาชอบสิ่งที่แบบเราให้ไปเอาไปใส่ถ่าย
ค่ะ อ่า
อันนี้เป็นแบรนด์ของเราที่เราทำอยู่
รูปอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบรนด์โยค่ะใช
เขาบอ่กว่าลิซ่าจับอะไรใส่อะไรก็แพงไปหมดเลยนะคะราคาขึ้นไปหมดเลย
สุดๆค่ะมียังคะ
เออ
อ่า
แล้วสีนี้เป็นไงฮะเขาใส่
ถ้าบอก
สาวๆต้องมีนะคะ
โซเอาหรือยังพี่
เออ
ตัวเอาอย่าง
โยเขาไปเนี่ย
อุ้ยไม่อยากพูดเยอะ
แต่สีนี้
<laughs> ไป
ทำเพิ่มผลิตเพิ่มแล้ว
ก็เป็น สี
ผลิตเพิ่มแล้วค่ะไม่อยากพูดเยอะแต่ว่าผลิตเพิ่มแล้วค่ะ
แต่สีนี้ก็เป็นสีพิเศษใช่ไหม
แสดง ว่าขาย
อ่ะสีที่ทำให้น้องเนี่ยเป็นสีพิเศษไม่ได้มีขายแต่ว่าสีอื่นดูได้ในร้านนะคะ
กับความสนิทกับลิซ่าเป็นไงบ้างหลายคนแปลกใจว่าอยู่ๆมาโยมาสนิทกับ
รู้จักกันจริงๆอะรู้จักผ่านคุณแม่ก่อนเคยเจอคุณแม่ที่บ้าน
อ่า
ค่ะก็มีโอกาสได้คุยกับน้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ
ค่ะ
มาสักพักแล้วแต่อาจจะไม่ได้ถี่จริงๆได้คุยกับน้องครั้งแรกตั้งแต่ตอนคุณพ่อโยเสียไม่รู้จำได้หรือเปล่าว่าตอนคุณพ่อโยเสียตอนโควิดตอนนั้นแล้วน้องก็ส่ง message มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตกใจเหมือนกันว่าน้องส่ง message มาแต่หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้คุยกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีโอกาสได้ไปงานวันเกิด
ใช่ค่ะ
แล้วเขาได้มอบของขวัญให้เรา
ใช่ได้ไปงานวันเกิดน้องชวนไปก็คือน่ารักมากอยาก cheer up อยากให้เราแบบสดใส
เขาให้กำลังใจเรายังไงวันนั้น
จริงๆเป็นข้อความที่พิมพ์มาไม่ได้แค่ให้กำลังใจแต่เขาก็พูดว่า สิ่งที่เราทำอ่ะการกระทำของเราอ่ะมันส่งผลมัน inspire เขายังไงอะไรอย่างเงี้ยเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบเราแบบเราตื้นตันแล้วเราก็แบบขอบคุณน้องมากๆที่แบบส่งกำลังใจมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะพูดถึงสินค้าเมื่อกี้ค่ะโย
โอเคขอบคุณค่ะ